The Conclusion Podcast อาสาสรุปความรู้ย่อยง่าย ใกล้ตัว เพราะเราเชื่อว่าเวลาคือสิ่งที่มีค่าที่สุด สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ ผมเอิร์ก กฤตเมธ วันนี้ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ The Conclusion Podcast EP ที่ 1 ซึ่งเป็นเนื้อหาในตอนแรกของ podcast นี้เลยครับ อย่างที่เคยบอกไปว่า ผมเนี่ยได้ทำ Facebook Fanpage ที่มีชื่อว่า The Conclusion อาสาสรุปมาก่อน ในวันนี้เนี่ยผมก็จะเอาเนื้อหาที่ผมประทับใจมากที่สุด จากการทำเพจ The Conclusion อาสาสรุปมาเล่าให้ทุกคนฟังกันครับ โดย Podcast ตอนนี้มีชื่อว่าสรุปแนวคิดการใช้ชีวิตของพี่กระทิง Chairman แห่ง KBTG ขอเท้าความก่อนนะครับว่าผมได้มีโอกาสไปฟังทอล์กโชว์ของพี่กระทิงในงาน Start It Now ที่จัดโดย CU Innovation Hub และจุฬา Tech Startup ซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็เป็นหน่วยงานภายในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ โดยงานนี้เนี่ยก็มีเป้าหมายในการสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคนเพื่อให้เริ่มต้นเส้นทางชีวิตในแบบของตัวเองครับ ซึ่งพี่กระทิงเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน speaker ของงานในครั้งนี้เช่นกัน ผมประทับใจเรื่องราวของพี่กระทิงมากๆ พี่กระทิงเนี่ยได้เล่าตั้งแต่เขายังเป็นเด็กธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่อยู่จังหวัดกำแพงเพชร ที่ชื่อว่ากระทิงเนี่ยก็เพราะว่าคุณแม่อยากให้เกิดมาแข็งแรงเพื่อสู้อุปสรรคในอนาคต จากเด็กที่เรียนไม่เก่ง แต่ได้แรงบันดาลใจจากคุณครูสอนวิทยาศาสตร์ที่เห็นแวว คุณครูบอกว่าเมืองกำแพงเพชรเนี่ยยังไม่มีใครได้เหรียญทองโอลิมปิกมาก่อนเลย แต่คนคนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเธอก็ได้นะ หลังจากคุณครูพูดจบ passion ของพี่กระทิงก็เกิดขึ้นในทันที เปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ที่ขยัน ตื่นมาอ่านหนังสือตั้งแต่ตี 4ทุกวัน จนสามารถคว้าเหรียญทองโอลิมปิกมาให้คนในกำแพงเพชรได้ หลังจากนั้นเนี่ยพี่กระทิงก็ได้เข้าเรียนที่คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หลังจากเรียนจบสักพักหนึ่งพี่กระทิงก็สามารถสอบเข้าหนึ่งในมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดในโลกได้อย่างสแตนฟอร์ดและทำงานกับ Google ในเวลาถัดมา ก่อนพี่กระทิงจะกลับมาประเทศไทยเนี่ยพี่กระทิงตั้งเป้าหมายที่จะสร้าง Tech Startup Ecosystem ในประเทศไทยให้ได้ จนตอนนี้เนี่ยพี่กระทิงก็ดำรงตำแหน่ง Chairman ของ KBTG หรือกสิกร Business Technology Group ระหว่างที่ผมฟังพี่กระทิงในงานทอล์กโชว์เนี่ย ผมเนี่ยหยิบมือถือขึ้นมาแล้วก็พิมพ์จดรายละเอียดต่างๆมากเลยจำได้ว่าวันนั้นเนี่ยนิ้วมือเนี่ยแทบจะแบบหักเลยด้วยซ้ำไป แล้วก็มาสรุปเนื้อหาต่างๆเนี่ยลงในเพจ The Conclusion อาสาสรุป และในวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งกับ 7 แนวคิดการใช้ชีวิตของพี่กระทิง ที่ผมได้กลั่นมาจากการฟังทอล์กโชว์ในครั้งนี้ และหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนครับ ข้อแรกครับ นั่นก็คือ No Law of Attraction ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็เคยได้ยินเรื่องของกฎแรงดึงดูดค่อนข้างบ่อย แต่พี่กระทิงเนี่ยกลับบอกว่าอย่าเชื่อในกฎของแรงดึงดูด แต่ให้เชื่อในกฎของการพุ่งเข้าใส่แทน เมื่อคุณรู้ว่าตัวเองต้องการอะไร อย่ารอให้มันวิ่งเข้ามาหาคุณ แต่คุณต่างหากที่ต้องเป็นผู้วิ่งเข้าหาสิ่งนั้น ในสิ่งที่คุณต้องการมันจริงๆทำให้ผมปรับความคิดได้หลายอย่าง แล้วลองนำมาใช้จริงและได้ผลดีมากๆ ข้อที่ 2 ครับ นั่นก็คือ live in the winning environment ก็คือการเลือกในการอยู่ในพื้นที่ที่ทำให้คุณเก่งขึ้น พื้นที่ที่ทำให้คุณพัฒนาขึ้นได้ในทุกๆวัน เช่นการเลือกบริษัทในการทำงาน ให้เลือกบริษัทที่เปิดโอกาสในการล้มเหลวเพื่อการเรียนรู้ หรือมีคนเก่งอยู่เยอะๆ แม้คุณจะรู้สึกว่าด้อยกว่าคนอื่น แต่อย่างน้อยเนี่ยคุณก็จะซึมซับแนวคิดจากคนเหล่านั้น และทำให้ตัวคุณเองพัฒนาขึ้น โดยที่คุณอาจไม่รู้ตัว ข้อที่ 3 Breakout Opportunities Always Take It พี่กระทิงบอกว่าคนเรามักเสียใจกับสิ่งที่ไม่ได้ทำมากกว่าสิ่งที่ได้ลงมือทำแล้วเสมอ ลองคิดดูจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ ดังนั้นเนี่ยเมื่อมีโอกาสอะไรเข้ามา อย่าไปกลัวหรือกังวลกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นจนมากเกินไป แต่ลองคิดง่ายๆดูครับว่า ถ้าคุณไม่ได้ทำมัน คุณจะเสียใจตลอดทั้งชีวิตหรือเปล่า ถ้าคำตอบคือใช่ ก็จงลงมือทำมันซะตั้งแต่วันนี้ ข้อที่ 4 ครับ Always solve unsolved problems ประเทศไทยเนี่ยยังมีโอกาสอีกมาก ลองคิดดูครับว่าอะไรที่มันยังไม่มี แต่มันต้องมีเนี่ย ให้สร้างมันขึ้นมา เหมือนพี่กระทิงที่ได้สร้าง Tech Startup Ecosystem ให้เกิดขึ้นในประเทศไทยนั่นเอง ข้อที่ 5 Fight with all you have นั่นก็คือเมื่อคุณคิดจะทำอะไรแล้วเนี่ย จงสู้ด้วยทุกสิ่งที่คุณมี และจงเชื่อมั่นในสิ่งนั้น อย่าเสียใจถ้ามันจะล้มเหลว แต่ให้เสียใจถ้าคุณทำมันได้ไม่เต็มที่ และต้องมารู้สึกเสียดายในภายหลัง ข้อที่ 6 พี่กระทิงได้ให้ Magic Word คำหนึ่งครับว่า ชั่งแม่งมัน เมื่อเจอคนที่ไม่เข้าใจเรา เจอการปฏิเสธ เจอคำพูดว่าคุณทำมันไม่ได้หรอก แต่ถ้าคุณยังเชื่อมั่นในสิ่งนั้น และเชื่อว่ามันสามารถสร้างประโยชน์ให้กับผู้อื่นได้ ก็ไม่ต้องทำอะไรมาก คุณก็แค่ชั่งแม่งมัน จำไว้ว่าไม่มีใครมีสิทธิ์มาบอกคุณว่าคุณทำอะไรไม่ได้ และอย่าเสียใจ อย่าเสียกำลังใจ เพียงเพราะความคิดเห็นของคนอื่นครับ ข้อที่ 7 เป็นข้อที่ผมชอบมากที่สุดเลย นั่นก็คือ Passion without discipline is just illusion หลายคนบอกให้เราตามหา passion ค้นหาตัวเองให้เจอ แต่ถึงแม้คุณจะเจอมัน หรือไม่เจอมันก็ตาม สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเนี่ย ก็คือคำว่าวินัย เมื่อคุณมีความมุ่งมั่นที่ทำอะไรแล้ว แต่เมื่อคุณขาดวินัยเนี่ย สิ่งนั้นก็ไม่มีทางเกิดขึ้น ไม่มีทางสำเร็จ เป็นเพียงแค่ภาพลวงตาเท่านั้นเอง ดังนั้นจงสร้างชีวิตด้วยความมุ่งมั่นและมีวินัยครับ บอกเลยครับว่าแนวคิดทั้ง 7 ข้อของพี่กระทิงเนี่ยเป็นส่วนช่วยในการสร้างแรงบันดาลใจในการทำเพจ The Conclusion อาสาสรุปจนมาถึงทุกวันนี้ และหวังว่ามันจะสามารถสร้างพลังให้ทุกคนได้มากขึ้น ให้ทุกคนกล้าทำตามความฝันและก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง และประสบความสำเร็จครับ ถ้าใครอยากจะอ่านสรุปงาน Start It Now แบบเต็มๆทั้งงานนะครับ ก็สามารถไปอ่านได้ที่ Facebook Fanpage The Conclusion อาสาสรุป สุดท้ายนี้ก็ขอฝากกดติดตาม The Conclusion Podcast และเพจ The Conclusion อาสาสรุปด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดสรุปความรู้ดีๆแบบนี้ใน EP ต่อไปอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ